สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลยเหมือนทุกครั้งครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับอุ้ยผมยาว กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยสองครับ ถ้าเข้ามาใหม่นี่เลยซุปพูดทุกครั้งแหละแต่ลิงก์อันนี้สำคัญมากที่น้องเขาแปะไว้ให้ เพราะว่าตอนนี้นะ มันจะบอกว่าเพจ Facebook ของเราคืออันไหนที่จะมีข้อมูลข่าวสารการ์ดฟุตบอลทั้งหมด Open Chat เราคืออะไร เพราะในเดี๋ยวนี้ก้าวไปข้างหน้า Open Chat เราเองก็จะมีข้อมูลข่าวสารว่าเรามีกล่องรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสองอย่างที่สำคัญรวมไปถึงโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยฮะ แพลตฟอร์มต่างๆ พูดชื่อไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มอะไรบ้าง พูดได้แหละ TikTok Facebook YouTube ทั้งหมดเลย ลิงก์ข้างล่างมันจะบอกเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อยากเล่นเบรกคุณจะเป็นนักลงทุน คุณจะเป็นนักสะสมข้างล่างนี่มันบอกพร้อมกับกิจกรรมมากมายใครที่ติดตามเราช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมช่วงยูโรเกี่ยวแล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญสุดเลยครับ2เรื่องที่ฝากไว้ วันนี้ทำอะไรเปิดกล่องแน่นอนครับผม แต่ว่าจะเปิดกล่องรุ่นอะไรใช่ไหมนี่ Select Serie A Hobby Inter เหมือนเดิมรู้ได้ไงนี่ครับโลโก้อยู่ตรงนี้จ้ะเห็นโลโก้ไหม Hobby Inter ครับผมเพราะว่า 1 ราคามันย่อมเยาวกว่าด้วยครับ Hobby มันหายาก เข้าใจว่าซุปอาจจะมี Hobby เข้ามานะ แต่ว่านะวันที่ถ่ายยังไม่ได้มี Hobby ธรรมดาเข้ามามีแต่ Hobby Inter จึงจะเปิดเนี่ยเหมือนลาลิก้าเลยแต่อันนี้เปลี่ยนเป็น Serie A ถามว่าเหมือนยังไงก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยควรจะมี1เซนและอย่างน้อยการ์ด run 3ใบสิ่งที่คนชอบรู้ก็คือในส่วนของราคาฮะราคามีขายกันอยู่ตั้งแต่ 7,000 7,500 8,000 แล้วแต่เลยว่าจะขายกันราคาอะไรแล้วแต่เจ้า สำคัญสุดเลย ทางเราก็มีขายครับ ทุกช่องทางมีเดียสามารถไปหาซื้อกับเราได้เลยครับในตะกร้าต่างๆอันนี้น้องค่อยบอกมาเพราะนั้นจึงบอกว่าของทางเราก็มีรวมไปถึงเรามีเป็นทั้งซองทั้งกล่องเลยนะครับ แต่ anyway ความคาดหวัง checklist ของในส่วนของ Serie A ครับจะพูดคำว่าลายเซ็นดีกว่าก็อาจจะเป็นไม่ได้แต่ว่าจะเป็นตำนานเยอะ แต่คล้ายๆกับลาลิก้าที่หลักๆ มันไปลงลายเซ็นที่บาร์ซ่าหรือมาดริดอันนี้ก็เหมือนกันนั่นก็คือในส่วนของอินเตอร์ยูเว่เอซีมิลานลายเซ็นเยอะมากรวมกัน3ทีมอาจจะประมาณ 40-50 วันเลยเยอะจริงๆ ความคาดหวังเคทิสลายเซ็นไหม ตัวตำนานเทพๆยกอย่างเช่นเชฟเชนโก้เบคแฮมสลาตันกาก้าอาร์ไนก็จะดี หรือ short print ที่สุดครั้งที่แล้วถ้าใครไม่ดูเหมือนที่ได้ชื่ออะไรนะยามาลก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นพวก stained glass Artistic Impression หรือ Visionary ก็เป็นได้ สิ่งที่จะเกิดเดาเหมือนครั้งที่แล้วเลย ไม่ได้ครับ short print แล้วก็น่าจะได้ลายเซ็นให้เดานะ ประมาณแอตแลนตาเจนัวอะไรประมาณนี้มอนซ่าเดี๋ยวไปดูดิ เดิมพันไว้ นี่นะกล่องยังซีลอยู่นะทุกคนแอตแลนตาเจนัวมอนซ่าคอยดูซะ3ทีมเนี้ยแต่ทั้งนี้นั้น เดี๋ยวจะลองเปิดดู ลุย มาเปิดกันเหมือนเดิมฮะ น้องๆผ่านทาง Hobby ยังส่งมาให้อยู่นะครับ สามารถไปหาสั่งซื้อได้ตามโซเชียลมีเดียเขาเลยนะจ๊ะ เขาส่งมาให้ใช้เวลาเปิดกล่องเราก็จึงโปรโมทให้เขามีทั้ง sleeve top load แล้วก็รวมไปถึงแม็กครับผม แต่สิ่งที่เราจะเปิดคือนี้ฮะ เหมือนเดิมนะ 1 กล่องมี 12 แพ็คแพ็คหนึ่งมี 5 ใบครับ ควรจะมีอย่างน้อย 3 run 1 เซนมาดูซิว่า ของดีจะมาไหม โอ้ยลืมกดอัดไม่ใช่กดไปแล้ว โอ้ยซองสีเขียวเหมือนการ์ดทับ 5 เลยเนี่ย สีเขียวสวยงามจริงๆ ค่อยเราเอาหนาไว้ล่างดีกว่าพวกรุ่นลายเซ็นเนี่ย อันนี้หนา นี่นะหวังว่าปีหน้าเวลาที่เขาทำ Select พวกนี้อีกเนี่ยอย่างน้อยขอมีผ้าสักใบแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้คืองวดนี้เขาเปลี่ยนจากปีที่แล้วปีที่แล้วคือไม่ใช่ทุกกล่องมีลายเซ็นปีนี้เปลี่ยนมาทุกกล่องมีลายเซ็น parallel มีเยอะขึ้นก็คือมีทับ10ทับ49ทับ65หวังว่าปีหน้าอินเตอร์จะมีลุ้น one of one ด้วยเนาะเป็นแบบ Black Wave ไหม one of one ก็น่าจะน่าสนใจแล้วก็หวังว่าจะเพิ่มผ้าเข้ามาสักใบหนึ่งอินเตอร์จะได้แบบว่าแต่ว่าราคามันก็จะขึ้นไปอีกเนาะเพราะตอนนี้ที่แตกต่างคืออินเตอร์ฮิตมันน้อยกว่าแต่ราคามันประมาณครึ่งครึ่งเลยครับทุกคนก็จะได้ดูถ้าข้าพเจ้าใส่ถุงมือเสร็จนะ แต่นี่ถุงมือใส่ยาก go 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 Serie A ไหนดูสิ อ๋อนี่ที่ตามหากันตัวนี้นะฟรานเชสโกคามาด้าของมิลานเนี่ยราคาแพงจัดเลยแต่นี่ base card คงไม่แพงมากแต่หมายว่าถ้า run ของคามาด้าเนี่ยแพง ยันซอมเมอร์ Solid Red ไม่ run โคลัมโบ นี่ไง เห็นปะมอนซาโคลัมโบ ลูคาลิปานี่เหรอ ซาโนลี่คือใคร ฟิลเลเวล มิคทาลียานเนาะ ซานาบรูย Select Stars ลายเซ็นตัวโหด please อย่าไปแพ้ลาลิก้าเขานะคราวนี้อุตส่าห์ได้ยามาวนะ ออสลานี่ ดิมาโก อันนี้เป็นปริซึมเลเช่ยังไม่เจอ run สักใบนะแต่เจอ red solid red ที่ไม่ run ไปแล้ว นี่ยังไม่เจอ run นะชาวสเคตเล ฟิลเลเวลเป็นสลินสกี้3ซองผ่านไปฮะยังไม่เจอ run red wave tie-dye ด้วยถ้าก่อนถ้ามีทับ65กับ insert ทับ49ในซองเดียวกันจ้ะ นี่ Select Star tie-dye ราบิโอล ยูเว่ แล้วก็ ลุยส์อัลเบโตลาซิโอ นี่ไง38/49ลุยส์อัลเบโต37/49ฮะทำไมทับ49เหมือนกันอ่ะต้องทับ65ดิ แปลกว่ะปกติ Red Wave ต้องทับ65ดิหรือซีเรียต่ำกว่าเหรอไหนต้องดูที่กล่องดิ ทับ49แปลว่าผลิตน้อยกว่าลาลิก้า ใช่ครับ Red Wave ทับ49ทับ49ทั้งคู่เลยแปลว่าผลิตน้อยกว่าลาลิก้าหรือเพราะลาลิก้า Red Wave คือทับ65ทุกคน เผื่อใครอยากรู้ข้อมูลนะจ๊ะอันนี้ทับ49ลาปุโตซองนั้นหนาช่วยเอาไว้ท้ายสุดนะเพราะนั้นยัง ซองที่รู้ได้เซ็นจะอยู่ท้ายๆเลยฮะ ดูวานซาปาต้า อันนี้เป็น Prizm ลูวุมโบลูวุมโบนี่เก่งไหม Red Wave อันนี้ก็ต้องทับ49เช่นกันฮะ แปลว่าไม่น่าได้ทับ10แล้วปะ ฟรีออปะ ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้โบโลญญา เทอรัสซิอาโนฟิออเรนติน่า 10/49 ฟิออเรนติน่า เทอรัสซิอาโนนี่เป็นซองหนาหมดแล้วทุกคนเอาละเริ่มได้เข้าโซนลุ้นลายเซ็นครับแต่นี่เป็น dummy ครับ อันนี้ไม่ได้ลุ้นลายเซ็นครับ base card ล้วนครับ Prizm Equalizer จิโอนี่ซิมิโอนี่ ปรากฏสี dummy กล่อง error ไม่มีลายเซ็นซะงั้น อันนี้ก็ dummy ครับ ดาชิคาเมดะ ดานิโล Solid Red ไม่ run เป็นมิคทาริยานี่เห็นไหมข้างหลังมันจะไม่ run ลายเซ็นไหม เหมือนจะเป็นลายเซ็นนะเอาไว้นี่ก่อน เหมือนจะเป็นลายเซ็นนะ อันนี้เป็น dummy ครับ ว่าไม่ได้ short print insert Futures Serpendi RC ของเอมโปลี มา ดูกันเถอะเราเมื่อกี้ซุบอกว่าใครนะเจนัวแอตแลนตามอนซ่าเดี๋ยวก็รู้
เจนัว
เอานี่ออกมาก่อนทับ49นี่มาก่อนใคร ดิลอเรนโซ 18/49 นาโปลีดิลอเรนโซเท่ากล่องนี้ได้ run 4ใบครับลายเซ็นเป็นสีแดง Solid Red ไม่ใช่ Peacock ซีรีอา แขนมา แอตแลนตา แอตแลนตาของจริงว่ะสกาวินี สมพรปากครับแอตแลนตาครับสกาวินี นี่ไงจอร์จิโอสกาวินี red ไม่ run แต่ red สวยฮ่าทำไมไม่เป็นแบบตำนานไปไหนหมดอ่ะกาก้าเชฟเชนโกมาดีนี่ริวัลโด อานายเบคแฮมสลาตัน บุฟฟอนเพียโลฟิโก้พวกนี้มีหมดเลยเนี่ยแวนบาเซนกุลลิตไลกาดมาเดี๋ยว recap ครับทุกคน ทุกท่าน เนาะทำไมแม่นอย่างเงี้ยนี่ base card ปึกหนึ่งเหมือนเดิมทุกครั้งที่เป็น Prizm ด้วยเป็น insert ด้วย3 4 5 6 7ใบครับ นี่ อยู่นี่ ที่เราเรียกว่าวิงวับ การ์ดสีแดงที่ไม่ run มี2ใบที่ได้ base ใบกับ field level ใบโคลัมโบกับมิคทาริยานนี่ run ได้มา4ใบกล่องนี้ฮะ insert 1แล้วก็ base 3 insert tie-dye ได้เป็นราบิโอ 36/49 อันนี้แล้วก็ได้ field level ดิโลเรนโซของนาโปลีซึ่งของซีรีอาจะเป็นทับ49นะของลาลิก้าก็จะเป็นทับ65แล้วก็ได้ลุยส์อัลเบโตกับเทรัสซิอาโนเมซามีนกับ base ธรรมดานี่ เมซามีนอันหนึ่งกับ base ธรรมดาส่วนลายเซ็นจ้ะแม่นเหมือนจับวางครับแม่นเหมือนจับวางบอกแล้วแอตแลนตาป่ะที่ข้ามแอตแลนตาเห็นลายเซ็นมันเยอะดี <laughs> คาวินี่ red autograph อันนี้ฮะวันนี้บอกโคตรแม่นเหมือนเดิมทุกคน1ถึง10 10อันนี้คือกล่องที่ดีสุดที่เคยเห็นพี่ซุปเปิดมาเลยไม่ใช่พี่ซุปเปิดมาที่เคยเห็นซีรีอาฮอบบี้เคยเห็นเปิดเลยต้องให้10ถ้าแย่มากกากมากตามคอนเซ็ปต์ของช่องก็1แล้วก็อะไรก็แต่ที่อยู่ตรงกลางให้คะแนนมาได้เลยครับรวมไปถึงอยากจะให้เปิดกล่องรุ่นไหนอีกอยากให้ collab กับใครเหมือนที่บอกพยายามย้ำเดี๋ยวภายในเดือน2เดือนนี้เราจะมี collab เยอะขึ้นตอนนี้อยู่ในช่วงการพูดคุยหาเวลาที่ตรงกันอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ข้างล่างกันไปอยากให้ใครนะน้องเขาจะได้ไปตามหามาให้รวมถึงรุ่นต่างๆด้วยสำคัญสุดเลยฮะจะต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับผมแล้วก็คราวหน้ามาใหม่ฮะสวัสดีครับ